พิ่งจะรู้ของกินที่สำเพ็งอร่อยขนาดนี้
มาเริ่ม
ที่ฝั่งจักรวรรดิกับร้านข้าวแกงแม่อ้อที่เด็ดเลยก็คือหมูเค็มหมูหวานและหมูไข่เค็ม อาหารหลากหลายและราคาถูกและไปกันต่อกับร้านทอดมันปลาอินทรีที่มีคนยืนรอคิวมากที่สุดในย่านนี้ ตัวทอดมันเข้มข้นเนื้อแน่นชุดละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นก็ขอลองมาสักหนึ่ง อืมแซ่บลืมถึงพริกถึงขิงทำถึงขนาดนี้ก็ต้องขอดับเผ็ดด้วยน้ำมะขามป้อมจากร้านคันกี่น้ำเต้าทองกันหน่อย และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกินลูกชิ้นทอดต้องห้ามพลาดร้านนี้เลย เพราะเป็นร้านลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดกับเจซิมลูกชิ้นทอด และมาต่อกันที่ของหวานกันหน่อย กับขนมไข่สำเพ็งเจ้าดังที่กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งซอย มันปิ้งกล้วยปิ้งป้าแตนที่เปิดขายมานานกว่า สิบ กว่าปีละห้าบาท สิบ บาทซื้อไปเดินกินเพลินๆได้ ขนมหวานนมโตเจเปิลแม่ค้าที่สวยที่สุดในซอย กับขนมที่หลากหลายและทำสดใหม่ทุกวัน และขอปิดท้ายด้วยร้านเจนิดหมึกย่างหมึกย่างสดใหม่ชิ้นใหญ่ตัวโตๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆที่ใครมาสำเพ็งก็ต้องแวะซื้อกันทุกราย แล้วถ้าใครมีร้านเด็ดร้านลับร้านอร่อยคอมเมนต์บอกน้ำเต้าทองไว้ได้นะคะ